ตัวที่สองครับที่นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำก็คือ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เราจะเอาชนะโควิดได้เนี่ยเราต้องตรวจให้ได้มากที่สุด เอาคนติดเชื้อไปหาหมอ กลุ่มเสี่ยงต้องกักตัว นี่คือมาตรการที่หนึ่งที่จะเอาให้อยู่ สองก็คือว่าต้องฉีดวัคซีนครับ ตรงไหนกลุ่มเสี่ยงระบาดกันสูงๆเนี่ยอย่างคลองเตยกลุ่มเสี่ยงนี่เขาก็ทั้งคัดกรองและก็ฉีดวัคซีน วันนี้ที่หลักสี่ที่แคมป์คนงานก็ทั้งคัดกรองตรวจเชิงรุก ส่งตัวผู้ติดเชื้อไปโรงพยาบาล แล้วก็ฉีดวัคซีนด้วยนะครับ นี่คือวิธีที่จะต้องทำควบคู่กันไปนะครับ ซึ่งการตรวจวัคซีนเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็เน้นไปที่หมอพร้อม อายุต่ำกว่า หกสิบ ปี เปิดลงทะเบียนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ลงทะเบียนณจุดบริการออนไซต์นะครับ กระจายวัคซีนให้กลุ่มเฉพาะ เช่นแพทย์พยาบาล อสม เจ้าหน้าที่ด่านหน้าครูนักธุรกิจนักศึกษานะครับ เดี๋ยวผมไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้เห็น